พระธาตุหลวงหรือพระธาตุโลกจุฬามณีแห่งนครหลวงเวียงจันทน์ในสปป.ลาว พระธาตุศูนย์กลางแห่งความเคารพความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของผู้คนในแผ่นดินนี้ที่อยู่มายาวนานกว่า สองพัน ปีแล้ว ตามตำนานพระอุรังคธาตุได้ระบุว่าหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว สองร้อยสามสิบแปด ปี ยุคนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชกษัตริย์ที่ปกครองแผ่นดินชมพูทวีปได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการอุปถัมภ์ส่งพระธรรมทูตไปในสายต่างๆเพื่อประกาศพุทธธรรม พระเจ้าอโศกมหาราชได้ให้พระอรหันต์ห้าองค์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนสำคัญมาจากแคว้นมคธมาสู่อาณาจักรแห่งนี้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนั้นคือพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเหน่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือบริเวณเนินเหนืออวัยวะเพศจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด พระองค์ จึงได้ทำการสร้างพระธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเหน่าของพระพุทธองค์เอาไว้ที่ใจกลางของเมือง แล้วที่นี่ก็เป็นที่บูชาสักการะนับแต่บัดนั้นสืบต่อมาจนปัจจุบัน สองพัน กว่าปีด้วยกัน